องคมนตรีเปิดงาน สามสิบ ปี ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดศรีสะเกษ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นประธานเปิดงานครบรอบ สามสิบ ปี วันก่อตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ภายใต้ชื่องานสืบสานรักษาต่อยอด ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และใต้ร่มพระบารมี สามสิบ ปี ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปร.ร่วมกับกรมวิชาการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์และหน่วยงานทุกภาคส่วน จัดงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงก่อตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ขึ้น และได้พระราชทานพระราชดำริการพัฒนาด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริจนก่อเกิดผลสำเร็จทั้งในเรื่องดิน น้ำป่าและอาชีพ สามารถขยายผลไปสู่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรม สร้างประโยชน์สุขและความมั่นคงทางอาหารตามแนวชายแดนเป็นไปตามพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความยั่งยืน ภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการประวัติความเป็นมาของศูนย์ นิทรรศการสามของดีของศูนย์ นิทรรศการการขยายผลความสำเร็จสู่เกษตรกรตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี รวมทั้งการจัดแสดงผลสัมฤทธิ์จากหน่วยงานร่วมในรูปแบบของผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิ ผ้าไหมจากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอภูสิงห์ ข้าวกล้องจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ